อันนี้วงรีวิววันนี้นะคะทุกคนค่ะ ไม่จบสักทีไม่จบไม่สิ้นสักทีกับชินจังนะคะ คือยังไง รอบที่แล้วไปดูชินจัง The Movie มาคืออินอินกว่าเดิม ปกติก็อินอยู่แล้ว อันนี้คืออินหนักกว่าเดิมแล้วมีโอกาสได้ไปเดินตลาดค่ะทุกคน จริงๆก็กะจะแบบไม่ได้ไปเดินตลาดหรอกจะไปไหว้พงไหว้พระแต่แวะตลาดก่อนไหว้พระ <laughs> ก็ไปได้แก๊งนี้มาค่ะทุกคนอ่าจะไม่ได้มาแบบในกล่องนะคะ น้องก็จะมาเป็นถุงอะมาเป็นถุงคือคือคือมาในถุงอะเออ ไอตัวนี้นะคะ ทุกคนจะบอกว่าราคาคือย่อมเยาไม่ไหวแต่ถามว่าราคาเท่าไหร่จำไม่ได้ค่ะ รู้แค่ว่าราคาย่อมเยาค่ะทุกคน น้องก็จะมีรอยตำหนินิดๆหน่อยๆแต่ไม่เป็นไรค่ะอีฉันก็รับได้นะคะ ทุกคน น้องค่อนข้างจะน่ารักในระดับหนึ่งเลยอะทุกคนน่ารักมากๆ น่ารักโคตรๆแล้วดูดิ ดูดูความแบบชินจังอีฉันก็พยายามนะทุกคนพยายามที่จะตั้งน้อง รู้ไหมว่าจริงๆอ่ะมันต้องมีไอ้ที่เสียบหลังชินจังตัวเมื่อกี้ มันมีนะเว้ย แต่ทำตกแถวนั้นแหละ หาไม่เจอเองก็เลยถอดใจมาประกอบหน้ากากแอคชั่นเอง <laughs> ประกอบหน้ากากโอ๊ยลิ้นพันการประกอบหน้ากากแอคชั่นต่อ อันนี้ก็จะเป็นหน้ากากแอคชั่นกับชินจังใน ชุดหน้ากากแอคชั่นนะคะ ทุกคนคือน่ารักมากน่ารักไม่ไหวน่ารักโคตรๆเอออันนี้คือตันอยากได้มานานแล้วนะทุกคนหน้ากากแอคชั่นกับชินจังนี่คืออยากได้มานานแล้วครั้งนี้ก็คือได้ ส่วนไอ้เจ้าตัวนี้ก็คือหมูของชินจังค่ะทุกคนจำจำชื่อไม่ได้อ่ะ ถ้าใครรู้ชื่อบอกด้วยนะคะ ตันลืมชื่ออะไรไอชิเตลุอะไรสักอย่างอ่ะจำไม่ได้เออจำมาเถอะเรียกผิดเดี๋ยวอายนะคะ ทุกคนอ่าอันนี้ก็น่ารักนะทุกคน อันนี้ก็น่ารักในระดับหนึ่งตันก็ยังไม่มีค่ะ อันนี้ก็คือมีเป็นตัวแรกเหมือนกัน แต่เชื่อว่าจะมีตัวสองตัวสามมาแน่นอนนะคะ ตัวต่อมาไอ้ตัวเนี้ยคือของเล่นของชินจัง จำไม่ได้ว่าชื่ออะไร รู้แค่ว่าชินจังชอบทำตูดนางหายอ่ะ เออ ชอบทำตูดนางหาย รู้ไหมว่าไอ้ตัวเนี้ยอีฉันก็ไม่มีค่ะ <laughs> อีฉันก็เพิ่งมีเหมือนกันค่ะ ก็ตื่นเต้นมาก รอบเนี้ยที่ได้ของเล่นมาก็คือเป็นของชิ้นใหม่ทั้งนั้นเลย ก็คือไม่เคยมีมาก่อนนะคะคือดีมากชอบมากค่ะทุกคน โอ้โห ดูดิ ตอนพยายามแกะตูดอะคิดว่าตูดมันหลุดได้ แต่หลุดไม่ได้นะคะทุกคน มันดึงออกไม่ได้ค่ะ เออ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้เลยค่ะ แก๊งชินจังหน้ากากแอคชั่นของเล่นชินจัง ตัวการ์ตูนในจินตนาการของชินจังค่ะทุกคน ถ้าใครอยากให้ตารีวิวอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ บ๊ายบายค่ะ